วิเคราะห์วิจารณ์ครับศึกมวยไทยเจ็ดสีมวยไทยเจ็ด เอส ดี ครับประจำวันที่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง เจ็ด เอส ดี เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ครับขอขอบพระคุณนะครับรูปภาพสวยๆจากเพจหมัดมวยสำหรับโปรแกรมการชกในสัปดาห์นี้ถือว่าจัดดีกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคู่เอกนี่ถือว่าน่าดูน่ารับชมนะครับการจัดมวยในสัปดาห์นี้เต็มสิบก็ให้ สักเจ็ดคะแนนนะครับสำหรับการประกบคู่มวยสัปดาห์นี้คู่มวยครับประกอบไปด้วยคู่ที่หนึ่งเป็นจงอางดำสิงห์มาวินพบกับศิลาชัยดาบชาญกองปราบในเวทพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์คู่ที่สองเป็นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับดอกไม้ไฟท็อปแพรรี่ยิมในเวทหนึ่งร้อยสิบปอนด์คู่ที่สามเป็นมวยรองคู่เอกครับภาคสามก็ยังคู่นี้ครับยังไม่หนีกันนะครับยังมีโอกาสมาชกกันอีกรอบหนึ่งก็เป็นทีเด็ดช้างนครศรีครับประกบให้ชกกับจอมโหด เจ พี Power ในเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์และคู่ชูโรงคู่เอกนำรายการก็เป็นทางด้านฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อลงต้มพบกับอรรถชัยกีฬาสปอร์ตนะครับหนักแรงทั้งคู่คู่นี้ชกกันในเวทหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ถ้าหากว่าฤทธิเดชชนะไฟนี้นะครับโอกาสสูงที่จะได้ไป ชิงแชมป์นะครับชิงแชมป์ว่างกับเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามต่อไปครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งเลยครับเป็นจงอางดำสิงห์มาวินพบกับศิลาชัยดาบชาญกองปราบในเวทหนึ่งร้อยสองปอนด์ถือว่าเป็นเวทเล็กๆนะครับแต่คู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าติดตามอยู่นะครับ จงอางดำสิงห์มาวินครับย้ายศึกมาที่ มวยไทยเกียรติเพชรนะครับศึกเกียรติเพชรก็เป็นนักมวยสิบเจ็ดปีนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรจากพัทลุงสายใต้นะครับชกมาร่วมๆห้าสิบครั้งนะครับชุดเดียวกับ พันเอกพันโทนะนะครับเป็นมวยนะครับมวยเข่าแต่ว่าเป็นเข่าต้นๆนะครับ ปลายๆนี่มักหมดแรงครับปัจจุบันก็มาซ้อมที่สิงห์มาวิน หากว่าประสบการณ์มวยกระดูกมวยดีแล้วนี่โอกาสที่เป็นมวยแรงปลายดีนี่ก็มีนะนะครับสำหรับจงอางดำแต่ช่วงนี้ก็เก็บประสบการณ์ไปก่อนนะครับถือว่าซ้อมค่ายใหญ่ค่ายมาตรฐานนะครับความน่าเชื่อถือสูงแล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการชกช่องเจ็ดนะครับโอกาสชนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะนะครับสำหรับค่ายสิงห์มาวิน ก็สำหรับทางฝั่งของจงอางดำครับก็เป็นมวยประเภทเดินทำนะครับประเภทเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดนะครับยกต้นๆแล้วก็อาศัยเข่านะครับแต่เหลี่ยมมวยเชิงมวยฝีมือมวยวันนี้ค่อนข้างเป็นรองเยอะนะครับรับอาวุธไปก่อนถ้าว่าปอดใหญ่ปลายแรงได้นี่ถ้าว่ายกสี่ยกห้าไม่หมดแรงก่อนนี่มีโอกาส เป็นผู้ชนะได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามวยคู่หนึ่งเนี่ยพลิกบ่อยนะนะครับ ฟอร์มการชกในสามไฟหลังก็ชกที่ศึกเจ้ามวยไทยล้วนๆนะครับจากกลุ่มพลังใหม่ล้วนๆก็มีแพ้คะแนนพันเอก พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ มีแพ้พันเอกอีกรอบหนึ่งนะครับประมาณเดือนห้านะครับเดือนพฤษภา แล้วก็ไฟล่าสุดก็มาเสมอกับคม พี เค แสนชัยมวยไทยยิมมาล่าสุดครับที่ศึกเจ้ามวยไทยก็ถือว่าถนัดชินหรือว่าชินในการชกช่วงกลางวันนะครับคงไม่มีผลในการชกกลางวันสามไฟหลังนะครับก็ชกเวทพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์มาเป็นหลักๆครับ ส่วนน้ำเงินครับเป็นมวย ถือว่าเป็นมวยอนาคตไกลนะครับ เป็นมวยที่มีฝีมือที่ดีนะครับดูแล้วดูมีอนาคตอีกคนหนึ่งครับถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งนะนะครับน้ำเงินเป็นศิลาชัยดาบชาญกองปราบครับสิบห้าปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับจากอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาชกมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกสิบครั้งนะครับฝีมือดีกว่านะครับเหลี่ยมมวยเชิงมวยดีกว่าผ่านมวยมาดีกว่านะครับก็เป็นมวยฝีมือประเภทถอยทำนะครับเชิงดีฝีมือสวยปัจจุบันก็ซ้อมที่ค่ายใหญ่ค่ายมาตรฐานนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์อัตราการชนะในการชกที่ช่องเจ็ดก็ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับค่ายมวยสอเดชพันธ์ถ้าเป็นที่ศึกวันลุมพินีนี่จะสูงกว่านะครับเพราะว่าเป็นค่ายมวยที่ ใช้ศิลปะมวยไทยค่อนข้างดีครับ ก็เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทถอยทำ ครับอาศัยจังหวะแข้งนะครับประเภทตีนซ้ายดีนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับถีบซ้ายถีบขวาประเภทฉากออกนะครับใช้จังหวะฝีมือเป็นหลักๆนะครับ ฟอร์มการชกในสามไฟหลังก็มีชนะน็อกยกที่สามนัดสไนเปอร์ โกริตะมวยไทย ที่ศึกทอดไทยที่โกเกียรติเพชร ร้อยปอนด์ครับ หลังจากนั้นครับก็มาชนะน็อกยกที่สามนัดเพชรโชกุนโรงเรียนกีฬาขอนแก่น ที่มวยไทยเกียรติเพชรนะครับ แล้วก็ไฟล่าสุดมาแพ้คะแนนนันเดชยลิศสอเดชดำรงที่ช่องเจ็ดสี วันนั้นก็มาแทนนะครับสำหรับคู่นี้ครับก็คนหนึ่งเป็นมวยเปิดเกมคนหนึ่งเป็นมวยถอยตั้งรับจงอางดำก็คงเปิดเกมเข้าหาเดินเข้าหาขวาวงในส่วนศิลาชัยก็ถีบออก อาศัยจังหวะเตะขวาต่อยขวาแล้วก็เตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ มีถีบมีสลับเตะก็มีต่อยหมัดฟันศอกนะครับใช้เหลี่ยมมวยเชิงมวย คู่นี้ครับเบื้องต้นยังชอบไปที่ศิลาชัยดาบชาญกองปราบนะครับมีโอกาสพลิกได้นะคู่นี้อย่างทีมพนันชัยในสัปดาห์ก่อนนั้นๆนะครับ ดูว่าดีกว่าเยอะแต่ก็ยังพลิกแพ้ได้สัปดาห์นี้ก็ไม่แน่นอนเหมือนกันครับแต่ว่าเบื้องต้นก็ยังชอบที่ศิลาชัยดาบชาญกองปราบครับ คู่ที่สองเป็นการพบกันระหว่างพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับดอกไม้ไฟท็อปแพรรี่ยิมในเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับจริงๆพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนี่ถือว่าเป็นมวยที่ชกมานานนะครับน้องชายของชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลแต่ว่าไม่เปี้ยงป้างสักทีนะครับยังชกอยู่ที่คู่หนึ่งคู่สองนะครับก็คงถึงเวลาทำฟอร์มดีๆแล้วก็ไปวัดกับมวยเกรด B เกรด A ได้แล้วนะครับ สำหรับพยัคฆ์นี่นะครับเป็นมวยดีชกปีละหนนะครับอ่านานๆชกทีหนึ่งอย่างสามไฟหลังนี่ต้องย้อนไปตั้งแต่ปีหกเจ็ดนะครับเดือนกุมภาปีหกเจ็ดก็จะมีชนะคะแนนนั้นซุปเปอร์ไบค์ปอพิคเนตมาเดือนกันยายนของปีหกเจ็ดก็มาชนะน็อกยกที่สามนั่นพลอยขาวจอ เจ พี Power ไฟล่าสุดนี่ก็มาโชว์ที่ช่องเจ็ดนะครับแต่ว่าเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์ว่ามีเจ็บขานะครับคิดได้ทำไม่ได้ไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนนั่นสิงห์เพชรอปิยพันธ์ฟาร์มนะครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับยี่สิบห้าปีหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรนะครับระดับปริญญาตรีแล้วล่ะครับการศึกษา ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่าร้อยครั้งนะครับกระดูกดีนะครับเบอร์มวยนี่ อาจจะยังไม่ถึงระดับเกรด A นะครับแต่ก็ไปไม่สุดสักทีนะนะครับภาคนี้ก็คง เอาดีๆแหละครับก็คงไปให้มันสุดนะครับซ้ำที่ทีมงานเกียรติเพชรนะครับหลังๆเนี่ยมวยเกียรติเพชรก็แพ้บ่อยนะนะครับช่วงหลังก็มีชนะบ้างแพ้บ้างมาชกบ่อยก็จริงครับมีฟอร์มสลับชนะบ้างแพ้บ้างอัตราการชนะก็ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับสำหรับค่ายมวยเกียรติเพชรถือว่าสีเสื้อดีนะครับเป็นมวยซ้ายเป็นมวยฝีมือประเภทถอยทำนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายต่อยหมัดได้ค่อนข้างคมนะครับอาวุธนี่คมนะครับวงในก็มีไล่แขนเสียบเจ็บเจ็บเสียบแรงๆนะครับถือว่าเป็นมวยที่ ไอ คิว มวยดีนะครับถ้าหากว่าชกกันไปชกกันมาบางทีนี่ กำลังจะแพ้นะครับแต่ก็หาวิธีการเอาชนะได้ตลอดนะสำหรับทางฝั่งของพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับเบอร์มวยดีกว่าครับกระดูกมวยดีกว่าชื่อมวยชั้นมวยดีกว่าคือวันนี้ดีกว่าทุกอย่างเลยนะครับส่วนคู่ชกวันนี้ครับดอกไม้ไฟท็อปแพรรี่ยิมนะครับก็สิบเก้าปีครับหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรจากอุบลราชธานี ก็ชกมาต่ำๆก็หกต่ำๆก็แปดสิบครั้งนะครับประเภทบู๊เปิดเกมเตะขาเจาะยางต่อยหมัดนะครับเขามีดอกไม้ป่าดอกไม้ไฟนะนะครับสำหรับค่ายนี้ก็เพิ่งย้ายศึกย้าย ก็เพิ่งนะครับประกาศว่าชกทุกศึกชกทุกสายนะครับโดยคุณอัจฉริยะเรืองรัตนกิจนะครับ ก็ ทีมงานท็อปแพรรี่ยิมมาชกที่ช่องเจ็ดนะครับก็ โอกาสแพ้ชนะผมว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะนะครับอ่าสำหรับค่ายมวยก็เป็นมวยประเภทเปิดเกมนะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดวันนี้นะครับความสูงยาวนี่ก็พอๆกันนะครับแต่ว่าจะได้ในเรื่องของความหนักแรงก็ดูดอกไม้ป่าครับเป็นหลักครับอ่าถ้าว่าเบียดเบียดไปนี่ยกสี่ยกห้านี่หมดแรงนะครับอ่าเพราะว่าซ้อมที่สันติอุบลนะครับเพราะว่าดูแล้ว นะครับ มาชกที่ช่องเจ็ดนี่มันต้องชกกลางวันครับฟอร์มการชกในสามไฟหลังก็มีแพ้คะแนนด้านด่วนเก้าเก้า พี เค สัญชัยมวยไทยยิม ก็มาแพ้คะแนนด้านปากีสถานเอราวัณนะครับที่ศึกเพชรยินดี อ่าชกกับด่วนนี่ที่ที่ศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับล่าสุดมาชนะคะแนนด้านเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์ที่ศึกดาวรุ่งเมืองปทุมธานีนะครับ สำหรับคู่นี้ก็เป็นอีกคล้ายๆกับคู่แรกนะครับทางฝั่งดอกไม้ไฟเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าหาเตะขาต่อยหมัดส่วนพยัคฆ์นี่ประเภทถอยทำนะครับประเภทคลาสสิกนะครับอาศัย โยนเข่าบ้าง ออกเตะซ้ายบ้างนะครับ ฉีกออกข้างนะครับอาศัยเหลี่ยมมวยเชิงมวยคู่นี้เบื้องต้นยังชอบที่พยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับภาคนี้กลับมาก็หวังว่าจะขึ้นเป็นคู่รองคู่เอกได้สักทีนะนะครับก็อยากให้ มีโอกาสไปได้ไกลกว่านี้นะสำหรับพยัคฆ์เป็นมวยที่ฝีมือดีครับแต่ว่าขาดความต่อเนื่องนะครับถ้าฟอร์มดีๆนี่มีโอกาสปะทะ เบอร์ดีๆได้เลยนะครับ เดินทางมาถึงคู่ที่สามครับเป็นคู่รองน้องคู่เอกเป็นการพบกันระหว่างทีเด็ดช้างนครศรีพบกับจอมโหด เจ พี Power นะครับในเวทพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์คู่นี้นะครับก็ประกบชกกันมาที่ช่องเจ็ดแต่ว่าทางฝั่ง นะครับจอมโหดไม่ ไม่พร้อมชกนะครับในไฟนั้นก็เลย ต้องถอนไปนะครับ ทำให้ผู้จัดเห็นว่าไฟนี้นะครับก็เอามา เจอกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ผลจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องรอดูอีกรอบหนึ่ง มาดูทางฝั่งมุมแดงครับทีเด็ดช้างนครศรีถือว่าณชั่วโมงนี้ก็ถือว่าเบอร์มวยประสบการณ์มวยดีกว่านะนะครับเพราะว่าโชคระดับเพชรสยามวันชัยน้อยนะครับก็ปะทะมาหมดแล้วครับเบอร์ดีๆเบอร์ดังๆทีเด็ดครับเป็นมวยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรจากทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับชกมาแล้วไม่ต่ำกว่าร้อยครั้ง กระดูกดีกว่านะครับประสบการณ์ดีกว่าเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าล้วนๆนะครับปัจจุบันก็มีการเก็บตัวนะครับที่ภาคใต้บ้างสลับกลับมาเก็บตัวที่สิงห์มาวินบ้างครับ ทีเด็ดครับก็เป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับโด่งดังมาจากมวยรอบปูนเสือแต่ก่อนชื่ออำนาจเด็ดศิษย์นายกโมดนะครับแต่ว่าดูแล้วนะครับชกนี่มีแต่เข่านะครับหลังๆก็มาปรับสไตล์มีทั้งเตะมีทั้งหมัดมีทั้งเข่านะครับแต่ว่าข้อเสียคือเป็นมวยเปิดหน้านะครับมีโอกาสโดนหมัดโดนศอกได้ง่ายหน้าแหกตลอดนะครับแตกบ่อย ฟอร์มล่าสุดนะครับสามไฟหลังก็มีแพ้น็อกยกที่สามนั่นเกาะเต่าเพชรสมนึกที่ศึกลมใจชาวสุราษฎร์ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ ออกมา ชนะคะแนนด้านจอมโหดทีเด็ดเก้าสิบเก้าหรือว่าจอมโหด เจ พี Power ที่ศึกช่องในทีโอเกียรติเพชรผู้ชกวันนี้ ล่าสุดครับมาชนะคะแนนทางด้านเพชรแสนสุขโชติบางแสนที่จ้องที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรมาล่าสุดนะครับ ส่วนทางฝั่งมุมน้ำเงินครับเป็นจอมโหดวออุรชาหรือว่าจอมโหด เจ พี Power ยี่สิบ ปีครับหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรจาก อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ กระดูกมวยก็ไม่ถึงกับว่าเป็นรองขนาดนั้นนะครับเพียงแค่ว่าไม่ได้ไปปะทะเบอร์ใหญ่เฉยๆร้อยครั้งเป็นอย่างต่ำนะครับในการชกเป็นมวยขวาเป็นมวยบู๊เปิดเกมนะครับเตะขาต่อยหมัด ก็ คนหนึ่งนี่เป็นมวยเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดแต่ว่าคนหนึ่งเป็นมวยเข่านะนะครับสำหรับจอมโหดนี่ก็เป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับประเภทเข่ายัดไส้ประเภทเตะขาเจาะยางต่อยหมัดนะครับปอดใหญ่ปลายแรงนะครับชกกันมาแล้วในสองครั้งนี่จอมโหดแพ้มาทั้งสองครั้งวันนี้ได้โอกาสล้างตาอีกครั้งหนึ่ง สามไฟหลังครับฟอร์มสามไฟหลังก็มีชนะคะแนนทางด้านเพชรพฤหัสศิษย์นายกทวีปตะพงศ์ตั้งแต่ปีหกเจ็ดนะครับเดือนธันวาคม ในปีหกแปดนะครับเดือนมกราคมก็ชนะคะแนนนั้นรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทย แล้วก็มาเดือนเมษายนนะครับมาชนะคะแนนทางฝั่งของไก่ทองโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับวันนี้โปรโมเตอร์จัดให้รีแมตช์กับทีเด็ดช้างนครศรีคู่นี้ครับเป็นมวยเปิดเกมกับมวยเปิดเกมนะครับแต่ว่าทีเด็ดนี่จะเป็นมวยที่ถอยตั้งรับก่อนให้จอมโหดนะครับหวดขาไปก่อนนะครับถ้าวันนี้จอมโหดมาหนักมาแรงจริงนี่ก็มีโอกาสเตะทางฝั่งของทีเด็ด กองได้เหมือนกันนะนะครับแต่ถ้าจอมโหดเตะ ทีเด็ดไม่อยู่นะครับมีโอกาสที่ทีเด็ดนะครับจะเข้าวงในแล้วก็แทงเข่านะครับคู่นี้มัน มันมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับผมว่า ชัยชนะจะไปอยู่ที่ทีเด็ด โอกาสทีเด็ดจะชนะมากกว่านะนะครับเบื้องต้นยังชอบไปที่ทีเด็ดนะครับมันคล้ายๆกับว่าจอมโหดนี่ทำได้แต่ว่าไม่ชัดเจนมากนัก ตรงข้ามกับทีเด็ดนะครับทำนิดทำหน่อยแต่ว่า เหมือนแบบตัวใหญ่ทำตัวเล็กนะครับเห็นชัดเจนกว่าเบื้องต้นคู่นี้ยังชอบที่ทีเด็ดช้างนครศรีครับ แล้วก็เดินทางมาถึงคู่ที่สี่เป็นคู่เอกนำรายการเป็นการพบกันระหว่างทิฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อลงต้มครับนักมวยฟอร์มสดฟอร์มร้อนแรงพบกับอรรถชัยกีฬาสปอร์ตในเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับ ก็ฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อลงต้ม นี่คือตัวเต็งที่จะได้ ขึ้นนะครับในการชิงแชมป์ว่างกับเพชรสยามนะครับตอนนี้เขาตั้งเพชรสยามเป็นมวยในการชิงแชมป์นะครับหลังจากที่เอาชนะทางฝั่งของ ปีใหม่เอราวัณมานะนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับเขาก็ตั้งฤทธิเดชนี่แหละนะครับเพราะว่าอรรถชัยนี่ชกวันนี้นี่ฟอร์มยังไม่ถึงกับว่าจะสามารถขึ้นชิงแชมป์กับเพชรสยามได้นะนะครับส่วนอีกคนหนึ่งก็เป็นโปเยนะครับแต่ว่าช่วงนี้นี่ต้องยอมรับว่าเพชรสยามฟอร์มร้อนแรงจริงนะครับวันนี้ฤทธิเดชมีโอกาสชนะสูงนะครับอ่าโปรโมเตอร์นี่เขาต้องการให้ฟอร์มฤทธิเดชฤทธิเดชสวยนะครับเพื่อจะได้ไปชิงแชมป์ว่างนะครับในช่วงเดือน ปลายปลายพฤศจิกา ถึงต้นธันวานะครับ ฤทธิเดชช้างอ่าฤทธิเดชนะครับเกียรติทรงฤทธิ์หรือว่าฤทธิเดช ลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับยี่สิบเอ็ดปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับจากอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับชกมาแล้วต่ำๆร้อยครั้งเป็นอย่างต่ำครับเป็นมวยซ้ายเป็นมวยฝีมือแต่ช่วงหลังนะครับทีเด็ดอยู่ที่หมัดนะครับหมัดหนักศอกคมนะครับเป็นการสร้างจุดเปลี่ยนเลยนะครับก็มาเร่งเอายกสามนะครับสำหรับฤทธิเดชนี่เอาช่วงที่คู่ต่อสู้เผลอนะครับถือว่าใช้หมัดนะครับดีมากนะครับในช่วงหลัง ปัจจุบันก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับถือว่าเป็นมวยฟอร์มสดฟอร์มร้อนแรงนะครับประเภท มวยซ้ายนะครับถ้าว่าบางไฟนี่นะครับก็มีลูกฝีมือถ้าเจอมวยเข่าเนี่ยก็ออกมาเป็นทรงมวยฝีมือถ้าเจอมวยฝีมือนี่ก็ออกมาไล่ต่อยหมัดเลยอย่างเจอวุฒิกรนี่ก็ออกมาไล่ต่อยหมัดนะครับชนะน็อกวุฒิกรได้นี่ผมว่าไม่ธรรมดานะนะครับถือว่าเป็นมวยที่ นะครับการที่จะชนะวุฒิกรได้นี่ ไม่ธรรมดานะครับ ฟอร์มการชก ของเขานะครับก็มีแพ้ มีแพ้ยอดกตัญญูนะครับในการชิงแชมป์ว่างหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ถัดจากนั้นนะครับสุดเหลือหลายนะครับห้าไฟหลัง นะครับ อ่าก็มี ก็มีชนะน็อกยกที่สามทางด้านเพชรก้าอินไฟสไตล์ได้โอกาสขึ้นชิงแชมป์ อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับก็พ่ายคะแนนให้กับเพชรสมานสสมานกาเมนถัดจากนั้นนะครับมาสดอีกรอบหนึ่งนะครับสามไฟหลังชนะรวดไม่ว่าจะเป็นชนะคะแนนทางด้านฉัตรพลอยพอหอมกินนะครับวันนั้นก็ได้จังหวะต่อยหมัดฟันศอกนะครับใครจะเชื่อว่าฤทธิเดชจะเข้าไปต่อยหมัดฟันศอกนะครับก็ได้จังหวะฉายยกที่สามชนะขาดลอยเลยวันนั้น หลังจากนั้นครับก็มาชนะคะแนนทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีที่ศึกลมใจชาวสุราษฎร์ วันนั้นใช้จังหวะฝีมือนะครับอ่าแล้วก็ไฟล่าสุด นะครับมาเดินทำเลยคล้ายๆกับไฟที่ชกกับฉัตรพลอยนะครับได้จังหวะเปิดเกมนะครับต่อยหมัดฟันศอก เอาชนะน็อกยกที่สามทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับทำให้วุฒิกรช่วงนี้ก็ถือว่าฟอร์มตกไปเลย ส่วนน้ำเงินครับเป็นอรรถชัยกีฬาสปอร์ตนะครับเป็นมวยที่ลำหักลำโค่นดีครับคล้ายๆกับฤทธิเดชนะนะครับเดิมนี่เป็น มวยฝีมือนะครับแต่ว่าหลังๆมาปรับสไตล์เป็นมวยหมัดหนัก ครับ เอาเป็นมวยอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรจากพะเยานะครับส่วนสูงนี้ได้เปรียบสูงลอยกว่าครับชกมาแล้วต่ำๆร้อยครั้งเป็นมวยได้ทั้งบู๊ได้ทั้ง ถอยตั้งรับนะครับวันไหนที่เปิดเกมบู๊นี่ วันนั้นนะครับมีโอกาสแพ้สูงวันไหนที่ถอยตั้งรับนะครับมีโอกาสชนะสูงนะสำหรับทางฝั่งของ อรรถชัย ก็ในการชกที่ช่องเจ็ดฟอร์มของอรรถชัยนี่ไม่ดีเลยนะนะครับหาฟอร์มเก่งไม่เจอเลยหลังแต่ถ้าหากว่าไปชกที่ที่อื่นนี่ ฟอร์มดีตลอดนะครับชกที่ช่องเจ็ดสามครั้งหลังนี่ก็มีแพ้เอกลักษณ์สสมานกาเมนนะครับมีแพ้โปเยแอดสันป่าตองมีแพ้ปานเทพเอกเมืองนนท์อ่านี่คือฟอร์มของทางฝั่งอรรถชัยที่ชกที่ช่องเจ็ดนะครับก็เป็นมวยซ้ายนะครับอ่าหลังๆนี่มาเป็นมวยเปิดเกมต่อยหมัดฟันศอกเตะขาบู๊ แต่ว่าเอาจริงๆนี่อรรถชัยนี่เขาเป็นมวยฝีมือมาก่อนนะครับเมื่อก่อนนี่เป็นมวยฝีมือแต่พอเวลาเจอมวยฝีมือด้วยกันนี่มัก แพ้ตลอดนะครับก็เลยมาปรับสไตล์ ฟอร์มกลับมาสวยอีกครั้งนะครับก็เลยได้กลับมาลุยเมืองกรุง ฟอร์มการชกในสามไฟหลังครับก็มีชนะคะแนนด้านเอกลักษณ์สสมานกาเมน มาแพ้คะแนนด้านเอกลักษณ์สสมานกาเมนที่ช่องเจ็ดสีล่าสุดชนะคะแนนด้าน เพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทย นะครับมาล่าสุด หรือ หรือเพชรแสนแสบสจโต้งปาจีนหรือว่าเพชรแสนแสบสจารุวรรณนะครับมาล่าสุดสำหรับคู่นี้ครับเป็นฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อลงต้มพบกับอรรถชัยกีฬาสปอร์ตผมว่าคู่นี้นะครับจุดแตกต่างจะอยู่ที่ยกสามใครได้ยกสามในโอกาสชนะสูงนะครับใครแพ้ยกสามในโอกาสแพ้ขาดก็มีสูงนะครับดังนั้นครับทั้งคู่จะมาเร่งในยกสามนะคู่นี้ผมว่าก็คงเปิดเกมใส่กันเลยหมัดใครจะโดนนะครับแต่ถ้าหากว่าให้เลือกตัวชนะผมยังมองว่าฤทธิเดชนะครับมีโอกาสชนะสูงกว่านะครับทั้งฟอร์มสดนะครับแล้วก็บวกกับทางฝั่งอรรถชัยนี่ชกที่ที่ที่อื่นนี่เก่งมีแรงแต่ถ้าชกที่ช่องเจ็ดนี่ออกลูกโง่ออกลูก นะครับไม่ฉลาดตลอดเลยนะครับทำให้เวลาชกชกที่ช่องเจ็ดนี่ฟอร์มไม่ดีนะครับบวกกับมีเหตุผลหนึ่งผมว่าถ้าฤทธิเดชชนะไฟนี้นะครับเขาก็คงให้เก็บตัวแล้วก็รอ นะครับชิงแชมป์ว่างกับเพชรสยามเลยนะครับ แต่สลับกันถ้าหากว่าอรรถชัยชนะนี่ฟอร์มก็ยังไม่ถึงกับว่าได้ชิงแชมป์นะครับเบื้องต้นคู่นี้ยังชอบที่ฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อลงต้มครับ ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องมวยไทยยุคใหม่หนังเช่นเคยนะครับขอบคุณครับ